ปะเลยครับ โอ้ย
ช่องคิดสนุกมา
ช่องคิดสนุกมาแล้ว
แล้ ว
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันคะโกโกวา
ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้นะคะจะมาเล่นเกมก็คือคนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จะต้องเลือกไอติมมาก็คือต้องชี้ นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นนี่ จะเป็นรูปไอติมมันอยู่แล้วนะคะ ที่เราเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะให้คนที่อยู่ตรงนี้ทายว่ามันคืออะไรถ้าทายถูกก็ได้กินไอติมไปนะคะ
ถ้าแพ้ล่ะ
ถ้าแพ้ก็
โดนปะ
โดนปะแป้ง
ห้ามดู
อย่าดู
เออพีมห้ามดูเออเมย์พูดผิดเมย์ เอาพีมเลือกอันไหนอะ คนนี้เมย์เอาพีมเลือกอันนั้นเมย์ห้ามดูนะ คนนี้ เมย์ตัดสินใจเลือกว่าพีมชูป้ายอันไหนอะ อันไหนอะ อันนั้น ถูกหรือผิด ไหนอันไหนเมย์หยิบมาเลยหยิบมาเลย อันนั้น ไปไม่ถูกเป็นอันไหนมันเป็นอันสีเหลืองอ้าวพิมพ์ทำโทษเมย์ลงที่ มา นี่หันหน้ามากล้อง หนึ่
ปากเบา
งสองสาม โอ้ยไปดีเลย เมย์เลือกป้าย เอาเมย์เลือกหนึ่งป้ายเมย์จะเอาป้ายไหน แล้วเดี๋ยวให้พิมพ์เลือก
ๆอุ้ยอันนั้นน่ากิน
ป้ายไหนป้ายนั่นอ้าวพิมพ์เป็นป้ายนั้นเอาพิมพ์เลือกว่าเมย์ชูป้ายไหน ตัดสินใจให้ถูกนะจ๊ะ ถูกหยิบขึ้นมาสีเหลืองถูกหรือผิด
ผิด
ผิดโดนปะแป้งเมย์ ปะแป้งพิมพ์นั่งลงเหมือนเดิมลูกนั่งลงเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะนับ1 ถึง 3นะคะ
จมูกไปจมูก
1 2 3ปะเลยครับ ต่อไปตาเจ
หนูอันนี้ใช่ไหม
หนูนั่ง
แล้วใครอยู่ตรงนี้
เอาใครหยิบก็ได้ หยิบมาหนึ่งแผ่นน้องเอนั่งหันหาแม่สิลูก หยิบมาหนึ่งแผ่นครับ
อยากกินอันเนี้ย
เอาเลือกมาเลือกมา แผ่นไหน
อยากเอาวันนี้อยากกินอ่ะ อยากกินอันเนี้ย
เลือกแล้วเมย์เลือกแอร์เลือกพิมพ์ชูแล้ว อันไหนนะติ๊กตอกติ๊กตอก
อันนี้
อันนี้ถูกไหม
เอาเย้
กินเลยครับ
กินไหม มันออกมาใหม่นะคะยังไม่เคยกินเลย
เป็นอะไร
มันจะเป็น รสอิชิตัน กับรสชาเขียว
มาลองกินซิเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันละ สำหรับเกมนี้ทุกคนได้กินกันทุกคนเลยค่ะ
อิชิตันกับ
เอาปิดคลิปให้แม่หน่อยด้วยปิดคลิปให้แม่หน่อยด้วย
งั้นสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Kids Snook
เดี๋ยวเอาพูด
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Kids Snook ด้วยนะครับแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปล้างหน้า
บายค่ะ